PharmaFac Academic Center, a total solution for better life. Welcome to Research Recap by PAC Academic Center.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าตื่นเต้นมาก ๆ นะครับ ความคืบหน้าล่าสุดของสเต็มเซลล์บำบัด ชนิด hPSC ที่ตอนนี้มันเข้าสู่การทดลองในคนแล้วจริง
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่ในห้องแลบอีกต่อไปแล้ว ข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ ก็มาจากงานวิจัยที่เขารวบรวมการทดลองทั่วโลกเลยนะคะ อัปเดตถึงปลายปี 2024 เลย
ๆ ครับ เราก็จะมาสกัดประเด็นสำคัญสำคัญกันว่า ตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไง มีอะไรน่าสนใจ แล้วก็มีความท้าทายอะไรบ้าง
ค่ะ คือถ้าเราย้อนไปตั้งแต่ค้นพบ hESC ปี 98 แล้วก็ iPSC ปี 2007 เนี่ย มันเหมือนเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ ๆ เลยนะ แบบว่าเราอาจจะสร้างเซลล์มาทดแทนอวัยวะ รักษาโรคเรื้อรังได้
ครับ
แล้วล่าสุดเนี่ยนะคะ มีการทดลองในคนที่ได้รับการอนุมัติแล้วเนี่ย 115 โครงการ ทดสอบผลิตภัณฑ์ hPSC ตั้ง 83 ชนิดนะคะ
โห 115 โครงการ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีคนไข้เข้าร่วมไปแล้วกว่า 1,200 คน ได้รับเซลล์ไป โอ้โห รวมๆกันเป็น 10 ยกกำลัง 11 เซลล์เลยนะคะ
มหาศาลเลยนะครับนั่น
เยอะมากค่ะ แต่ข่าวดีก็คือโดยรวมๆเนี่ยยังไม่เจอสัญญาณอันตรายหรือปัญหาความปลอดภัยที่น่ากังวลนะคะ
อืม ฟังดูดีมากเลยครับ จากแลบมาสู่คนเป็นพันๆคน แต่เส้นทางคงไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแน่ๆ ช่วงแรก ๆ มีอุปสรรคเยอะไหมครับ
โอ้โห เพียบเลยค่ะ ทั้งเรื่องการควบคุมให้เซลล์มันเปลี่ยนไปเป็นชนิดที่เราต้องการเป๊ะๆนะคะ แล้วก็เรื่องการผลิตให้ได้มาตรฐาน GMP หรือการทดสอบความปลอดภัยในสัตว์ทดลองก่อนมาถึงคนเนี่ย ก็ท้าทายมาก
ครับครับ
แต่ความท้าทายพวกนั้นก็ค่อยๆ ถูกแก้ไปนะคะทำให้เราเห็นการทดลองมันเพิ่มขึ้นเยอะมาก โดยเฉพาะช่วง 5 ปีหลังนี้แหละค่ะ
แล้วเป้าหมายหลักๆ ที่เขาเน้นทดลองกันตอนนี้มีโรคอะไรบ้างครับ
หลักๆ เลยก็จะเป็นกลุ่มโรคตาค่ะ อย่างจอตาเสื่อมหรือ AMD แล้วก็โรคทางระบบประสาทอย่างพาร์กินสันหรือ PD บาดเจ็บไขสันหลัง SCI ลมชักก็มีค่ะ แล้วก็อีกกลุ่มที่มาแรงก็คือภูมิคุ้มกันบำบัดรักษามะเร็ง
อ๋อครับ แล้วประเทศไหนที่ทำวิจัยด้านนี้เยอะๆครับ
ก็จะเป็นอเมริกา จีน แล้วก็ญี่ปุ่นค่ะ แต่ว่าการทดลองส่วนใหญ่เลยนะคะ ยังเป็นระยะแรก ๆ อยู่ คือเฟส 1 เฟส 2 ที่เน้นดูเรื่องความปลอดภัย ความเป็นไปได้ก่อน ยังไม่ใช่การทดสอบประสิทธิภาพเต็มตัว
เข้าใจครับ งั้นเราลองมาดูตัวอย่างที่จับต้องได้มากขึ้นดีกว่าอย่างโรคตาจอตาเสื่อมที่ว่าเนี่ยครับ เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ AMD เนี่ยมีการทดลองมานานพอสมควรเลย ใช้เซลล์ RPE นะคะ มีทั้งแบบเอามาจากผู้บริจาคหรือที่เรียกว่า allogenic แล้วก็ทำจากเซลล์ของคนไข้เองเลยคือ autologous จาก iPSC
ครับ
แล้วผลเป็นไงบ้างคะ
ผลลัพธ์ยัง ค่อนข้างหลากหลายครับ บางคนก็ดูเหมือนจะมองเห็นดีขึ้นนิดหน่อย บางคนก็ทรงๆ อาจจะเพราะว่าคนไข้ที่เข้าโครงการมักจะมีอาการรุนแรงแล้วด้วยทำให้วัดผลยากนิดหนึ่ง
อ๋อค่ะ
แต่ก็เริ่มมีเทคนิคใหม่ๆนะครับ เช่น เพาะเซลล์บนแผ่นรองรับพิเศษ ซึ่งบางงานวิจัยก็เริ่มให้ผลการมองเห็นที่ดีขึ้น อันนี้น่าสนใจครับ
น่าสนใจค่ะ แล้วฝั่งโรคระบบประสาทล่ะคะ เห็นว่าพาร์กินสันนี่เป้าหมายใหญ่เลย ใช่เลยค่ะ พาร์กินสันนี่ทดลองกันเยอะมาก หลายแนวทางเลย มีทั้งใช้เซลล์จากตัวอ่อน จาก iPSC หรือแบบที่ปรับแต่งให้เข้ากับเนื้อเยื่อผู้รับด้วย HLA match
ครับ
แล้วก็เริ่มมีการทดลองสำคัญสำคัญที่เห็นผลค่อนข้างดีนะคะ อย่างของ Blue Rock หรือ S Biomedics เนี่ย พบว่าช่วยลดอาการพาร์กินสันได้ โดยเฉพาะถ้าให้เซลล์ในโดสที่สูงพอ
โห ดีเลยครับ
ค่ะ การใช้เซลล์จากตัวคนไข้เองก็กำลังทดลองอยู่เหมือนกัน นอกจากพาร์กินสันก็มีบาดเจ็บไขสันหลัง อันนี้ทดลองมานานมากแล้ว ข้อมูลระยะยาวเป็น 10 ปีก็บอกว่าปลอดภัยดี แต่เรื่องประสิทธิภาพนี่ยังไม่ชัดเจน
อืมอืม
แต่ที่น่าตื่นเต้นมาก ๆ คือโรคลมชักค่ะ มีการทดลองใช้เซลล์ประสาทชนิดยับยั้งฉีดเข้าไป ผลเบื้องต้นนี่โอ้โหฮือฮามาก ลดอาการชักในคนที่ดื้อยาได้เยอะเลย
จริงเหรอครับ
จริงค่ะ แถมมีรายงานว่าเซลล์มันอยู่รอดได้ด้วยนะ แม้ว่าจะหยุดยากดภูมิคุ้มกันไปแล้ว
โห ฟังแล้วมีหวังเลยนะครับเนี่ย แล้วอย่างเบาหวานชนิดที่หนึ่งล่ะครับ ที่ต้องฉีดอินซูลินตลอด
อันนี้ก็เป็นอีกจุดที่แบบว่าก้าวหน้าไปเลยเลยค่ะ ความพยายามช่วงแรก ๆ ที่จะใช้แคปซูลห่อหุ้มเซลล์ตับอ่อนเพื่อการภูมิคุ้มกันเนี่ย ก็เจอปัญหาเรื่องเซลล์ตายบ้าง พังผืดบ้าง
ครับ
แต่มีบริษัท Vertex ค่ะ ประสบความสำเร็จมาก เขาใช้เซลล์ไอเลตที่โตเต็มที่แล้ว ฉีดเข้าตับคนไข้โดยตรงเลย
ฉีดเข้าตับเลย
ใช่ค่ะ ร่วมกับให้ยากดภูมิ ผลคือคนไข้ส่วนใหญ่ลด หรือบางคนหยุดใช้อินซูลินจากข้างนอกได้เลยนะคะ
โห สุดยอดเลยครับ
ค่ะ ตอนนี้เขากำลังจะเข้าทดลองเฟส 3 แล้วด้วย แล้วก็ยังมีการทดลองอื่น ๆ อีกนะคะ ทั้งใช้เซลล์ตัวเองในจีน หรือ Vertex เองก็กำลังลองใช้แคปซูลแบบใหม่ เพื่อจะได้ไม่ต้องใช้ยากดภูมิ
น่าสนใจมาก ๆ ครับ เหมือนค่อย ๆ แก้โจทย์ไปทีละอย่างเลย อีกกลุ่มที่ดูเป็นเทรนด์เหมือนกันคือภูมิคุ้มกันบำบัดใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ อันนี้ก็มาแรง คือการพัฒนาเซลล์ภูมิคุ้มกัน อย่าง NK cell T cells จาก hPSC แบบ off the shelf
Off the shelf
ก็คือผลิตเตรียมไว้ได้เลยค่ะ เหมือนยาสำเร็จรูป ไม่ต้องรอทำจากเซลล์คนไข้แต่ละคน เอาไปใช้รักษามะเร็ง
อ๋อ ครับครับ
ค่ะ แล้วก็มีการปรับแต่งพันธุกรรม เพิ่มความสามารถนู่นนี่นั่นเข้าไป ผลเบื้องต้นก็ดูปลอดภัยดีนะคะ เริ่มเห็นผลในมะเร็งเม็ดเลือด แต่กับมะเร็งก้อนหรือ solid tumor เนี่ยยังท้าทายอยู่
ครับ
นอกจากมะเร็งก็เริ่มมีการเอาไปลองใช้กับโรคภูมิคุ้มกันทำลายตัวเองอย่าง SLE ด้วยนะคะ แล้วที่ญี่ปุ่นก็มีทดลองผลิตเกล็ดเลือดจาก iPSC ให้คนไข้ไปแล้วเหมือนกัน
ครับผม
โดยรวมแล้วประเด็นความปลอดภัยที่เราอาจจะกังวลกันเรื่องเนื้องอกอะไรพวกนี้ ดูเหมือนจะควบคุมได้ดีไหมครับ
ถ้าเป็นการทดลองที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลที่ดีนะครับ มีมาตรฐานการผลิตที่เข้มงวดเนี่ย ถือว่าปลอดภัยสูงมากค่ะยังไม่มีรายงานการเกิดเนื้องอกร้ายแรง หรือเทราโทมาที่มาจากตัวเซลล์โดยตรงเลยนะครับ
อืมอืมแต่ก็ต้องระวังมีเคสตัวอย่างที่จีน คนไข้เบาหวาน ได้รับเซลล์ที่ผลิตนอกระบบควบคุมคุณภาพนะคะ แล้วก็เกิดเนื้องอกขึ้นมา อันนี้ยิ่งย้ำเลยว่าการผลิตการควบคุมคุณภาพตามกฎเกณฑ์เนี่ยสำคัญสุด
เข้าใจเลยครับ แล้วเรื่องที่เซลล์จากคนอื่น อาจจะโดนร่างกายเราปฏิเสธล่ะครับ มีวิธีจัดการยังไงบ้าง
ๆ มีหลายกลยุทธ์เลยค่ะที่กำลังทำกันอยู่ก็ตั้งแต่ใช้เซลล์ตัวเองเลย อันนี้ก็จะไม่โดนปฏิเสธ แต่ก็จะแพงแล้วก็ซับซ้อนหน่อย
ครับ
หรือหาผู้บริจาคที่เนื้อเยื่อเข้ากันได้ดีมาก ๆ หรือ HLA matching หรือที่กำลังฮิตเลยคือ ตัดต่อยีนให้เซลล์มันหลบ หรือล่องหนจากระบบภูมิคุ้มกันได้ อันนี้กำลังทดลองกันอยู่ค่ะ
อ๋อล่องหนเลย
ค่ะ แล้วก็มีวิธีใช้แคปซูลห่อหุ้มเซลล์อย่างที่ทำในเบาหวาน หรือการฉีดในบริเวณที่ภูมิคุ้มกันเข้าถึงยากหน่อย เช่น สมองหรือตา พวกนี้ก็อาจจะต้องการยากดภูมิน้อยลง หรือไม่ต้องใช้เลยในระยะยาว
ครับ
สรุปภาพรวมตอนนี้คือเราเห็นความก้าวหน้าจริง ๆ นะครับ จากห้องแลบมาสู่คนเป็นพันๆ ผลิตภัณฑ์กว่า 80 ชนิด 115 การทดลองทั่วโลก ความปลอดภัยก็ดูดีภายใต้การควบคุม แล้วก็เริ่มเห็นประสิทธิภาพที่ชัดเจนขึ้นในหลาย ๆ โรคแล้วด้วย
ใช่ครับ
มันเหมือนเรากำลังเปลี่ยนผ่านจากคำถามว่าทำได้ไหม ไปสู่จะทำให้ดีที่สุด และทำให้คนเข้าถึงได้ยังไงมากกว่า ก้าวต่อไปก็เลยเป็นความท้าทายใหญ่ ๆ เลยค่ะ
ครับ เช่นอะไรบ้างครับ
ก็อย่างการออกแบบการทดลองเฟส 3 ให้มันพิสูจน์ประสิทธิภาพได้จริง ๆ โดยเฉพาะการปลูกถ่ายที่ต้องผ่าตัดเนี่ย จะมีกลุ่มควบคุมยังไง การขยายกำลังการผลิตหรือ scale up ให้พอเพียง แล้วก็ต้องเลือกวิธีหลบภูมิคุ้มกันที่เหมาะสมที่สุดสำหรับแต่ละโรค แล้วก็แน่นอนเรื่องสำคัญเลยคือราคาและการเข้าถึงค่ะ
ครับผม เป็นโจทย์ใหญ่จริง ๆ ที่ต้องช่วยกันคิดต่อเลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดตามกันดูนะครับว่า เมื่อเทคโนโลยีเซลล์บำบัดจาก hPSC มันทรงพลังขึ้นเรื่อยๆ ใกล้ความจริงเข้ามาทุกที สังคมเราจะหาจุดสมดุลระหว่างประโยชน์มหาศาลที่อาจจะได้รับ กับเรื่องของต้นทุน ความท้าทายในการเข้าถึง แล้วก็การจัดการด้านต่างๆ ที่ตามมาได้อย่างไรบ้าง
More science, less time. Don't miss the next recap.
กดติดตามเพื่อไม่พลาดความรู้ดีๆ PAC Academic Center.